คนที่หวังพระนิพพานในศาสตร์นี้จริงๆนะต้องจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเด้อ คนที่ปรารถนาพระนิพพานนี่ เออเอิ้นว่าเอากิเลสละเอียด เพื่อสิความพ้นทุกข์ มาแลกกิเลสหยาบป่านนี้ เออแล้วก็มันสิมีเครื่องทดสอบอย่างรุนแรงเด้ พวกเจ้าสิต้านทานมันได้บ่ รุนแรง บ่ว่าสิญาติพี่น้อง ขัดขวาง ผัวเมียขัดขวางลูกเต้าขัดขวางความเจ็บไข้ได้ป่วยขัดขวาง นั่นคือความทดเครื่องทดสอบใจเจ้าเองเด่น ว่าเจ้าสิโสตายบ่ในที่สุดเจ้าก็ต้องตายอยู่แล้วเจ้าสิคิดถึงที่สุดแห่งชีวิตของคนบ่คือตาย มันสิเป็นหยังกะช่าง เออเจ้าต้องโสตายเด้ตั้งสิได้ ได้ในศาสตร์นี้คือกันบัดนี้นะได้ในศาสตร์นี้เลย เพราะว่ามันแลกเอาชีวิตเจ้าของแลก และที่บอกว่าผู้ใดปรารถนาพระนิพพานในศาสตร์นี้ก็ได้ในศาสตร์นี้แต่ว่าเจ้าต้องแลกมาด้วย ความสูญเสียเบิดทุกอย่างเด้ สูญเสียบุคคลที่รัก ถ้าเป็นผู้ชายก็ลูกเมีย พ่อแม่พี่น้อง สูญเสียบุคคลที่รักให้เบิด หมู่พวกเพื่อนฝูงสัตว์เลี้ยง ทรัพย์สมบัติไร่นาสาโทอิหยังก็แล้วแต่ต้องถิ่มให้เบิดสูญเสียทรัพย์สินเงินทองเจ้าต้องสูญเสียทั้งเบิด เจ้าสิกล้าสูญเสียบ่ ที่สุดแม้กระทั่งสูญเสียแห่งชีวิตตน ต้องเอาชีวิตเขาแลกนั่นแหละคนที่ปรารถนาพระนิพพานจังซี่นี่มันต้องถิ่มทุกอย่าง เออได้แต่เหตุแบบนั้นเข้าใจว่าล่ะ โสเป็นโสตาย นะ โสเป็นพระอรหันต์โสตายในชีวิตชาตินี้เพราะมันตั้งแต่ก็ตายอยู่แล้ว อืมเรื่องสั้น นี่แหละที่บอกว่า ทุกคนที่ปรารถนาอย่างแรงกล้าแล้วสามารถเจ้าต้องสูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง คนเฮาบ่มีอิหยังสิสุดยอดส่ำการสูญเสียชีวิตตัวเองดอก แม่นบ่ แน่นอนอยู่แล้วรักใดที่จะเสมอด้วยรักตนเป็นไม่มีดอก เออรักคนอื่นรักก็เพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้นแหละ เออผู้หญิงผู้ชายผัวกับเมียก็ เพื่อผลประโยชน์ในตัณหาราคะเนาะ เออ รักกันจีบกัน หวงหึงกันไว้ก็เพื่อสนองตัณหาแห่งตน แม่นบ่ล่ะ เรื่องสั้นแหละ เข้าใจเด้อคนที่หวังวานิพพานศาสตร์นี้ กล้าบ่ไปผู้เดียว ขึ้นภูขึ้นผาไปผู้เดียว เออวิธีเพิ่นก็บอกไว้แล้ว เจ้าอยากละนันทิได้คือละความ เพลิดเพลิน ทั้งความยินดีและบ่ยินดีคือนันทิคือความคิด คิดทั้งหลายคิดทั้งดี เออละนันทิคือบ่คิดเท่านั้นจบอยู่หม่องหัน ไปทั้งใดก็สร้างเกิดหยังขึ้นก็สร้างห้ามคิดแน่มันก็ได้ทั้งตัว ถ้าว่าห้ามคิดเอาหยังห้ามเอาลมแน่มันมาหม่องนี้นึงเด้ เอออันอื่นๆที่ข้าอธิบายมันหลาย